Hi.
How are you? What's your name?
My name is Ellie.
เดี๋ยว
พึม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 วู้ฮู้ Very good.
อร่อยมาก
Yummy.
Very good. So yummy.
ถามเขาที่อร่อยไหมไม่ได้แดกอย่างเดียว
Very good food.
Thailand delicious everything.
นี่พ่อกูพ่อกู เราเนี่ยต้อง take care เขาพี่ดุ่มเพราะว่าเป็นแขกของพี่วูดดี้อะพี่ถ้าเรา take care ไม่ดีเขาไปฟ้องเงี้ยตายดิ
Jack,
บอกให้กูเป็นแบบนี้
อ่ะชิมชิม
อาชิม
Amazing Thailand.
Yeah.
It smells
Smell welcome
bad, tastes bad.
ใครไปใครมาเนี่ยแขกฝรั่งหรือคนจีนเกาหลีเหนือญี่ปุ่นอะไรเงี้ยเขาก็จะมากินซีฟู้ดก่อนอันดับแรก
Has this got shrimp?
เขาบอกมึงไม่ใช่หรอตอนก่อนมาเขาว่ามึงแพ้ที่เราถามกันว่าเขาแพ้อะไรอ่ะ